ไม่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาลูกนี้เหรอลูกนั้นนี้
มาอีกแล้วทุกคนสวัสดี FC นะครับผมมัน
โลแปด
รู
เนี่ยนี่ดูเนื้อมันดิอันนี้กับอันนี้เอาไหนดี อันนี้กับอันนี้
เนื้อนั่นน่ะสวย
อันนี้เหรอ
แต่ภูมันไม่ค่อย
ใช่
สีมันได้ภูมันไม่ค่อยได้อันนี้ภูมันได้
เออ อันนี้ภูมันสวยเอ้ยภูมันเยอะ
เอานี่เหรอ
ก็แล้วแต่ลูกค้า <laughs> บอกไม่ถูกเดี๋ยวผมบอกอันนี้เดี๋ยวบอกว่าให้ผมเชียร์เอาลูกนี้อีก <laughs> แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยครับอันนี้จะได้เนื้อเยอะนี่
ไม่สวยดอกขวาดอก
อ่า
มันนุ่ม
วันนี้โลละ
เนี่ยลูกเนี้ยใหญ่
180 บาทครับ180 บาท มาเลยครับผม ร้านทุเรียนร้านป๋าอ้วนเหมือนเดิมนะผม
เอาปลาอ้วนเหรอ
ป๋าอ้วนป๋าอ้วน ชอบไหมลูกไหน
โอ้อันนี้ก็
อันนี้ก็ได้
นิ่มนะอันนี้ก็นิ่ม
แต่กินนิ่มใช่ไหม
ใช่
อ๋อลูกค้ากินนิ่ม
เลือกไม่ถูกเลยทีนี้
เออ แนะนำให้ลูกนี้แหละถ้างั้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ถ้าลูกค้ากินนิ่มอ่ะ ใช่จะได้หวาน
ฝนตกไหมเธอไปเถอะ
ไม่ตกไม่ตก ป๋าได้แล้วเนี่ย ตัดสินใจแล้วลูกนี้ลูกนี้ลูกที่ป๋าบอกนี่แหละ
พี่ว่าอันนี้ใช่ไหม พี่ว่าอันนี้หวานใช่ไหม
หวาน
อันนี้กับอันนี้อันไหน
ได้นะผม โอ้ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยทุกคน <laughs> ตัดสินใจไม่ถูกสองลูก
ตัดสินใจไม่ถูก พี่ว่าอันไหนสวยกว่า
อ่ะลูกนี้เออใช่ป๋า ลูกนี้
เอาลูกนี้ก็ได้
ใช่เนี่ย
เอาเดี๋ยวหน่อย2.5 โล
ว้าย2.5 กิโลลูกนี้ หวานแน่อันนี้ลูกค้ากินนิ่มนะเนี่ยกินหวาน วันนี้กิโลกรัมละ180 บาทนะครับผม ราคาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อาจจะหยุด2 ถึง 3 วันนะครับ
อ๋อประกาศอาจจะหยุด 2-3 วัน
หรือว่าไม่หยุดเลย ยังบอกแน่นอนไม่ได้
ถ้าทุเรียนเข้าก็บ่หยุดถ้าทุเรียนเข้า
ถ้าทุเรียนเข้าไม่ได้หยุด
ก็ไม่ได้หยุด
แต่หยุดถ้าจะหยุดก็จะหยุดแล้วใบขับขี่นะ
อ๋อไปต่อไปครับพี่ หมูกระทะเลี้ยงหมูกระทะเหรอ
เตรียมตัวกันเลยให้ลูกเยอะๆไปเลยเตรียมตัว
เลี้ยง เลี้ยง
น้ำพร้อมเตรียมตัวเลย
เลี้ยงหมูกระทะอะไรนะผู้ช่วย ป๋าอ้วนอยู่คนเดียวแกมีผู้ช่วยมาช่วยด้วยนะครับ พี่แกเลิกงานมาพอดี นะครับ
เฮ้ยสุกทุกลูกแล้วเนี่ย
ครับผมทุเรียนทุกลูกเลยครับ
ใช่ครับสุกทุกลูกเลย
เฮ้ยไม่สุกวันนี้เพิ่งประหัดตก
<laughs> ใช่ไหมใช่ใช่
กลับไปก่อน
กลับไปก่อน สุกเลยมา
พรุ่งนี้ไม่มีของไม่มาแล้ว
แถมนะเนี่ยอันนี้ภูนี้แถมนะ
ใช่ครับ
ภูนี้แถม นี่แน่นอนแน่นอน เป็นไง
กินเนื้อไหน
ของ
2 โลครึ่ง เป็นเนื้อสุกนะพี่นะไม่มีกรอบวันนี้นะกรอบนอกจะขายยาก
สุก
โอ้โหนิ่ม นี่ก็ดูลูกใหม่สิ มีเป็นตัน
นี่เป็นตัน
เยอะแยะ
มีดโอ้เสียว พอคาลืมกระเป๋าตังค์อีกแล้ว
ค่ะโอเค
ลูกค้าประจำ พาดูเลยครับ
ของใคร
นี่
โอ้ย เอาน้ำมาตีหลังกันซะเว้ย2 โล 2 โล 3ครับ หัวหาแดกด่างเลยตรงไปยังไง
บัตรงานเข้าแล้วพ่อค้าทุเรียนงานเข้าแล้ว ป๋าบอกตกมาทำไมเนี่ย พูดอ่ะเนื้อโอ้โห เหลืองเลยทุกคน นี่ย้ำครับผมเป็นเนื้อสุกพอดีทานนะครับ สุกพอดีทาน
2 โล 3
บ่ต้องย่านฝน บ่ไม่เปียกอันนี้แถม เห็นไหมเนี่ย ป๋าเนี่ยแกแน่นอนจริง บ่ธรรมดา แล้วลูกค้าหลายๆเห็นไหม อาจจะลูกไม่ใหญ่นะครับของแก ราคานี้นะครับ180 บาทนะครับ ลูกประมาณ โลครึ่ง2 โลนะครับ โลครึ่ง2 โล3 โลประมาณนี้ ก็ราคาก็อยู่ที่180 บาทนะครับผม แบบ เป็นแพ็คก็มีนะครับผม แบบเป็นแพ็คก็มี โอ้ งานเข้าแล้วฝนตก
คนโตกับสบายแล้ว
สบาย
ไม่คนไหน โอ้ยฝนตกแล้วแน่บัด ฝนตกกับสบายแล้วนะ
ฝนตกแล้วโอ้ยอย่างวะ
ไม่คนงาน พากันนั่งกับเฝ้านั่งที่นอนกับเฝ้านอนเนี่ย
งานเข่าเราพี่น้องฝนตก
งานเข่าตลาดแล้ว
ลูกค้า นี่แหละมันนะ <laughs> เจอแล้วมัน ปวด ขนาดฝนตกนะครับ ลูกค้ากำลังไหลเข้ามาถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ไม่อยากจะเอ่ยเลยนะครับเนี่ย
270จ้า
เบิ่งวิธีการปอกทุเรียนทุก
ได้เลยจ้า
งานเข่าแล้วฝนตก
ขอบคุณได้จ้า
เปียกเปียกฮะ
งามๆนะ ลูกค้าคือเบา
แมนบ่เพิ่นว่ามันนั่นเนี่ย
นี่กำลังงามๆนะ
บ่
เนี่ย
เออครับ พอดีเลยครับ
ทุกกำลังกินเลยเนี่ย
สุกพอดีเลย
สำหรับคนแขวก็ค่อยดี
<laughs> กินหวานหวาน กินหวานหวานกินหวานหวานจากโลปะตั้งมือ จากโลครับ4 โลป่ะ
โลหก
4 โล 6มาครับทุกคน พิกัดนะครับร้านทุเรียนร้านป๋าอ้วนนะผมตลาดนัดปตท. หัวตะเข้ลาดกระบังนะครับ
ยังไงน้อย
กับบรรยากาศวันนี้นะครับ ฝนตก
เนี่ย
ง่ายไปนะ
กำลังสุก800 กว่าบาท800
ง่ายไปป่ะ นี่ก็ได้เนี่ย ปะ ลูกเนี่ยปะ
เดี๋ยว
กินหวาน
หมอนทองครับ
แล้วหมอนทอง
หมอนทอง
ลูกนี้อยากรู้ตั้งให้เราบ้างเนี่ย
ตรงนี้3 โลพอดี อันนี้3 โล ได้เนื้อด้วยเนี่ยจะพูด นะ
นิ่มให้มันพอดี
พอดีแล้วเนี่ยแต่ว่า พอดีเลย พี่จะต้องกดพี่ นะครับคนใบนี้เลย
รับประกันด้วยเนาะเอาตัวนี้เลยนะ
แมนทำพอดีเพิ่นก็เปลี่ยนให้ ได้น้อยเพิ่นก็แถมให้3 โล ขออนุญาตซูมนะครับ ลูกไก่ ลูกค้าเต็มร้านคือเอาครับ ฝนจะตก
540
เอาสวัสดีครับผม
พี่ว่า
มา ตากฝนมาใส่เนี่ย
เอากรอบนอกนุ่มในอะค่ะ
บ่
คุณลุงกรอบนอกนุ่มใน เอาแบบว่ากินเลย
ไปทำงานหมดเนี่ยเรื่อยๆแล้ว
ไม่อยู่เยอะเยอะหมดเยอะ
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มในหายาก
เอาเลือกเอาเลยมักด้วยไหน เลือกเอาเลือกเอา
สุกมากเลย
มัน ภูมันน้อยพ่น
โอ้ย
แมน
ใจเลย
กินเน้นเบอร์เกอร์
งาม
งามเลยเนาะ
งาม ซุกขันผู้มากินซุก
เนี่ยปาล์มลูกเนี่ย ลูกไหนที่แม่ค้าปอกเมื่อกี้
ผู้มักหวาน
มากินเนื้อแบบไหน
กินกับเขาพอดีเลยทำนั้นเขากินกับเขาแล้วรุ่นนี้
หนูหวานอาจจะสุกไปแล้ว
แมนครับ มันสุก สุกหวานพอดี
2 โลครึ่งครับ
อ๋อพี่น่าจะว่า ว่าพี่
540ต้น460
โอ้ยกระนางขึ้นมาแล้วแหละ
จะโลเนี่ย2 โลครึ่ง
พี่น่าจะ
540ต้น400
ไปก็ได้ดอกฝนตก ไข่ยังมาถือฝนอีกได้
ถึง
160
2 โลครึ่งเขาแกงให้
ก็เอาเลยครับอาจารย์
450
ไม่ดีบอก
450 2 โลครึ่ง450
สองโลครึ่งนะครับ
มันน่าจะสุกแล้ว
คือก็ดีว่าแข็งมันนี่
ทำได้ไหนกันเลย
3 โล 2พ่อ
3 โล 2 8 3 3 สุกเบิดแล้ว กินให้ซื้อก็ได้ครับจ้ะเดี๋ยวเอาไปก่อน
เอาแล้วทำไมไม่สอง
คนมันเล็ก
แมนกินไปห้อทองก็แก้กินได้เลย ถ้ามีตามนิดนึงได้เลยนะ
เอาถุงใหญ่เลยถุงเก่าก็ที่แสนด้วย
ถุงไง
3 โล 2
3 โล 2
พอแล้วพอแล้ว
เรียบร้อย
มารถยังอีลามือนี่ ขอถุงใบหนึ่งซ่อนผมมีไปซื้อ
ถุงซ่อน
3 โล 2
ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน